ครับพูดถึงการเตรียมตัวไปคัดโอลิมปิกครั้งนี้ครับ
ค่ะก็ ตั้งแต่ที่เรารู้ว่าจะมีการคัดโอลิมปิกตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะอาจารย์ด่วนก็พูดกับเราตลอดว่าเราต้องใส่อย่างเดียวคือแบบมีเท่าไหร่เราต้องใส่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 อย่างเดียวเพราะว่า เราจะมารอลุ้นรอบหน้ารอเก็บคะแนนไม่ได้แล้วในเมื่อตอนนี้เรามีโอกาสก็ใส่อย่างเดียวค่ะที่จะเจอก็คือพุ่งชนอย่างเดียวค่ะ นัดแรกเจอเยอรมันเพราะว่าหนูว่าคือเรารู้เขารู้เขารู้เราอะค่ะทั้งคู่อยู่ที่ว่าวันนั้นเราสามารถรักษาระบบของเกมได้มากเท่าไหร่เราก็ทำลายทีมของเขาได้มากขนาดไหนถ้าสมมติว่าเรารักษาระบบของเกมเราได้ค่อนข้างดีอะค่ะแล้วสามารถทำลายทีมเขาได้หนูว่าผลก็ค่อนข้างที่จะมาเป็นทางของเราค่ะก็ต้องดูวันนั้นไปแต่ถ้าถามว่าเราคาดหวังกับผลเกมไหมเราก็ต้องคาดหวังว่าเราอยากชนะอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ชนะเยอรมันมาหลายค่ะหลาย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 แมตช์แล้วเหมือนกันค่ะก็เป็นแมตช์ที่เราเองก็ตั้งใจเหมือนกันค่ะ
ครับกับเวทีโอลิมปิกครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะทุกๆครั้งที่มีการคัดโอลิมปิกนะคะเราจะไปด้วยความกดดันอยู่แล้วค่ะปีนี้มันเป็นปีที่เราแบบเรียนรู้ กับความกดดันมาพอสมควรแล้วค่ะเราก็เลย คุยกันว่าแบบเราก็จะพยายามเล่นอย่างให้ดีแต่ว่าเล่นอย่างมีความสุขเราจะ เล่นด้วยความกดดันแต่แบบกดดันแบบที่ยังมีความสุขในการเล่นอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นด้วยความกดดันผลเกมมักจะออกมาไม่ค่อยดีค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่น ด้วยความสุขก่อนค่ะอันดับแรกแล้ว performance เราจะค่อนข้างดีค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยส่งกำลังใจมาให้เราตั้งแต่ VNL เอ้ยตั้งแต่ SEA Games VNL CV League ตั้งแต่ต้นค่ะตอนนี้ก็คือแมตช์สำคัญแล้วนะคะก็คือแมตช์คัดโอลิมปิกค่ะก็ยังอยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆนะคะแมตช์นี้มันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ค่ะกำลังใจจากทุกคนจะช่วย เติมพลังให้เราแบบสู้ขึ้นไปอีกค่ะขอบคุณค่ะ